นอกจากที่ว่าเพิ่นจะ
บ่ บ่แม่นเมลอน เลมอน
เลมอนเออ
เออ
เอาตัวของเมลอนแล้วเมลอนเมลอนเลย
เอา ห้องเพลง <laughs> เอาไหม
ให้มันเห็นหัวเนี่ยเออเอาพี่น้องนี่ก็คือเอานอกเอาพี่น้องนอกจากเพิ่นปลูกหมากเกี้ยงแล้วเพิ่นก็ยังปลูกอ่าหมากเมลอนนำ
นี่
อย่างเมลอน <laughs> อย่างหมากยัง
บ่แม่นเมลอน เมลอนน่ะหมักแตง
เอออันยังนะ
เลมอน
เลมอนเออ
เออ เลมอนจูด
คัดคัดคัดเฮ้ยเอาไหมเอาพี่น้องเลยเอามาเด้อหนึ่งสองสามเอาพี่น้องในสวนเพิ่นนี่เนาะนอกจากที่ว่าเพิ่นจะปลูกมะเกี้ยงแล้วเพิ่นยังปลูก <laughs> อะไรยังวะเลมอน เอาไหม
เลมอนตัวเล
เลม
เล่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 
เล เลเลมอนยังไม่ใช่มาเมลอนเมลอน เฮละเออสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง บ่าวโนดพาเลาะพี่น้องเอ้า อี พี นี้บ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาลิ่นสวนมะเกี้ยง อยู่เมืองวิระบุรีนะครับ อีกเครือหนึ่งพี่น้องเอ้ยชุดก่อนบ่าวโนดก็มาแล้วแต่ว่า อ่าไปอีกสวน สวนหนึ่งบ่ได้มาสวนนี้พี่น้องแต่ว่า มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอีกสวน หนึ่งที่ว่าเพิ่นอยู่ในเมืองวิระบุรีแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีเอ้ย สบายดีเออ ขอถามซื้อเอื้อยหน่อยเจ้าเอื้อยซื้อหยังก่อน
เกดแก้ว
เอื้อยเกดแก้วเนาะเออ มะเกี้ยงเดี๋ยวนี้ โลละเท่าใดเลยเอื้อยเดี๋ยวนี้
สหาพัน
สหาพันซื้อในสวนเลย
ซื้อในสวนเลย
มาหับเอาในสวนอืมประมาณจักเฮกตาร์เอื้อยบริเวณ
มีหลายสี่สิบปลายเฮกตาร์อะไรหมดบ้าน
โอ้หมดบ้านสี่สิบปลายเฮกตาร์ มีจักประมาณจักสวนเนี่ยอยู่อยู่ในนี่หลายบ่
เนาะโซนมันมี ประมาณ สี่สิบกับห้าสิบนี่แหละประมาณนี้มันหลาย
ปา โต
มันเป็นหลายเจ้า
มันเป็นของบ้านบ้านบ้านยังก็เกิดอยู่นี่
บ้านนาหอย
บ้านนาหอย
เออ
บ้านนาหอยเมืองวิระแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเป็นของบ้านบริษัทมาลงทุนตอนนี้
เนาะ อืม เริ่มต้นเนาะจุดเริ่มต้นคือ บ้านให้นำให้บริษัทเข้ามาลงทุนให้
แม่น
อืม ให้เอาแนวพันธุ์มาให้บ่
เอาแนวพันธุ์มาให้
เออ อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเอ้ยเพิ่นเว้า แต่ทำอิฐก็จะเป็นของบ้านแล้วก็ของอันทางอันแขวงเพิ่นที่ว่านำเอาบริษัทเข้ามาลงทุนให้กับชาวบ้านเพิ่น อ่าเอาแนวพันธุ์มาให้เนาะ
เอาแนวพันธุ์มาให้เอากามันมาให้
เอากามาให้แล้วมาปลูกเนาะ
มีหลายแนวพันธุ์
ก่อนก่อนเฮาสิปลูกนี่เพิ่นมาเบิ่งดินเบิ่งหยังก่อนบ่
มาเบิ่งดินสำรวจดินก่อนได้เพิ่นสิปลูกเอาเอา
อืม
ก่อนนั่นแหละ จะปลูกได้
ปลูกได้บ่เนาะอะไรเนาะ
ปลูกได้บ่เออว่าปลูกบ่ได้
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาสำรวจแล้วก็คือดินแถวนี้สมบูรณ์เลยพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าปลูกได้เพิ่นก็เอาเอามาลงมาเนาะขายประมาณจักปีเลย อยู่นี่
สองสามปีแล้วได้ค่ะ
เออปลูกปลูกครับปลูกประมาณจักปี
ไม่เจ็ดแปดปีใช่ป่ะ
เอ
ได้ปีสองพันสิบหกว่ะไม่บอกค่ะ
อ
จนได้เก็บผลเนาะ
ตอนเพิ่นเริ่มลงมาแต่ปีสองพันสิบหกเนาะ
แม่แหละ
อืมประมาณปีสองพันสิบหกพี่น้อง
เจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีเลยเนาะก็ถือว่าถ้าว่าเฮารักษาดีก็อยู่ ไปเรื่อยๆเนาะเก็บได้ขายได้เรื่อยๆ
คันรักษาดีใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นได้ดีก็ขายไปเรื่อยๆ
อืม อ้าวพี่น้องตอนนี้กะบ่โนดกะได้มาขออนุญาตเอื้อยเพิ่นเพื่อว่าจะไปย่างเลาะสวนมะเกี้ยงเพิ่นเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะบ่โนดก็อยู่ในสวนมะเกี้ยง เนาะ ในเมืองวีระบุรีกะสวนมะเกี้ยงเอื้อยเพิ่นเมื่อกี้นี่แหละ เนาะที่ว่าเฮาก็ไปถามเพิ่นมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าเออสวนมะเกี้ยงเพิ่นนี่ ปลูกประมาณจักปีเนาะไผเป็นคนมาเฮ็ดให้ทำอิฐพี่น้อง ก็คืออ่าต้นๆก็คือเอื้อยเพิ่นก็บอกเมื่อแล้วแหละรายละเอียดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่โนดนี่จะพาพ่อแม่พี่น้องนี่ มาชมสวนมะเกี้ยงในมื้อนี้เนาะชมสวนมะเกี้ยง แต่ว่าบ่โนดอาจจะย่างบ่ทั่วสวนเด้อพี่น้องเพราะว่าสองเฮกตาร์ปลายนี่ก็โธ่ ก็ถือว่ากว้างเติบเด้อพี่น้องเอ้ยในสองเฮกตาร์ปลายนี่มีแต่สวนมะเกี้ยงได้ สวนเพิ่นนี่ แต่ว่ายังบ่รวม ต้นยางพี่น้อง แล้วก็ต้นมันเนาะ สวนเอื้อยเพิ่นนี่ประมาณเกือบสิบเฮกตาร์พี่น้องเกือบสิบเฮกตาร์เนาะ แต่ว่าสวนมะเกี้ยงแท้ๆนี่ประมาณสองเฮกตาร์ อ่ะเดี๋ยวเฮาย่างเลาะๆกันก่อนพี่น้องนี่ก็คือมะเกี้ยง นี่ก็คือมะเกี้ยงที่ว่าเพิ่นปลูกพี่น้อง เพิ่นปลูกแต่ปีสองพันสิบหกเนาะมะเกี้ยงนี่ ปลูกพร้อมกันเลยปีสองพันสิบหก โดยที่รัฐบาล หรือว่าทางแขวงเพิ่น ได้ไปเอาบริษัท มาลงทุนให้พี่น้องเนาะเอาเบี้ยมาให้ ก่อนที่ว่าเพิ่นจะมาปลูกได้นี่ก็เพิ่นก็ต้องเอาดิน สวนในเขตบริเวณบ้านนาหอยนี่พี่น้อง ไปวิจัยซะก่อนเนาะวิจัยแล้วปุ๊บ เพิ่นก็จึงเอามะเกี้ยงพันธุ์ที่ว่าปลูกได้นะลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เสียดายอย่างเดียวแหละก็คือเอื้อยเพิ่นบ่บ่สะดวกที่ว่าจะมาให้ข้อมูลเฮาเนาะมาย่างเว้ากับเฮาหั้นนะก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะบ่โนดก็ฮู้มาคร่าวๆแล้วแหละเพิ่นก็อธิบายให้บ่โนดฟังถ้าว่าบ่โนดเว้าหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัย นำพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อเอาย่างต่อพี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งมะเกี้ยงซะจุ้ย เอามากล้องมาใกล้ๆนี่บ่แม่น
ไก่นี้เออบ่แม่น
<laughs> มะเกี้ยงนี่มะเกี้ยงนี่พี่น้องหมากบ่ใหญ่แต่ว่ารสชาตินี่ก็ยังบ่แน่ใจว่าสิหวานหรือส้มเนาะ
หักเคยกินอยู่ส้มส้มหวานออกเป็น
มันจะเป็นส้มส้มๆหวานๆ
อืม
มะเกี้ยงอยู่ในสวนเพิ่นนี่จะมีแปดสายพันธุ์พี่น้องรวมทั้งกับมะนาวนำได้เนาะมะนาวเมลอนมันยังพร้อมจะเป็นประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ถือว่าเป็นสวนที่ใหญ่พี่น้องใหญ่หลายไปเอาไปเบิ่ง ย่างไปเรื่อยๆโอ้เห็นบ่
อืม ดกเนาะ
เออดกบ่ซะจุ้ย
เออ
เห็นบ่ จะ
คักเนาะ
อัน เจ้าฮักก็เคยเข้ามาเธอทำอิฐแม่นบ่
แม่น
เจ้ารู้สึกไหนๆรู้สึกตื่นเต้นโลดในเข้ามานี่เนาะเพราะว่าเฮา
<laughs> เนาะ คักอะ
จะหายากพี่น้องที่ว่าจะเห็นอันนั้น
แม่น
ส่วนมะเกี้ยงที่ใหญ่แบบซี่นี่เนาะ ถ้าว่าถ้าว่าช่วงตะกี้บ่มีสื่อออนไลน์พี่น้องบ่มีอินเทอร์เน็ตบ่มี Facebook บ่มีแอปบัวบ่มีแอปแดงบ่มีแอปดำต่างๆนี่
อืม
เฮาจะบ่ฮู้
แม่น
ว่าสวนนี่อยู่ไสอยู่ไสพี่น้องเนาะแต่ว่ามาในคุมื้อนี่เฮาสามารถสร้างรายได้ก็คือปลูกอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮา เฮาอาจจะลงทุนน้อยๆก็ได้เฮ็ดหยังก็อย่าลงทุนน้อยๆพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ เกี่ยวกับเกษตรถ้าว่าเฮาเฮ็ดได้ดีพี่น้อง เฮาสามารถขายได้เนาะเฮาส่งออนไลน์ได้พี่น้องเพิ่นนี่ห่างจากนครไกรสอนหรือว่าตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตนี่ประมาณเกือบสองร้อยกิโลไปเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่ค้า ชาวนครไกรสอนนี่ หรือว่าแม่ค้าทางวิละนี่ก็เข้ามาซื้อฮอดสวนเพิ่นเพิ่นจะขายโลละยี่สิบห้าพันกีบ ได้ไปเบิ่งการบำรุงรักษาของเพิ่นก่อนจะได้มาเกี้ยง ให้เฮากินนี่นะบ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะให้ว่าปลูกยังง่ายให้ว่าเฮ็ดยังง่ายมันบ่มีพี่น้องทุกอย่างมันต้องใช้ มันต้องใช้เวลาหมดในการเฮ็ดเนาะ นี่ก็คือ อู้มะเกี้ยง เห็นบ่เพิ่นจะ เพิ่นจะเอาธงนะพี่น้องเนาะห่อไว้นะเพิ่นจะเอาธงห่อไว้
อืม
แบบซี่นี่แบบที่เพิ่นห่อไว้นี่ บ่โน่คิดว่าเป็นหมากที่ว่ามันได้มาตรฐาน เนาะ เพิ่นหมากที่ว่าได้มาตรฐานพี่น้องเพิ่นจะคัดไว้เนาะ ขายให้ลูกค้า
อืม กำลัง กำลังอันนั้นเนาะ
อืมกำลังรักษานี่
เก็บ เก็บรักษา
เห็นบอกคันแม่นว่าเฮาบ่บ่รักษาพี่น้องบ่เก็บรักษาเนาะมันก็จะหล่นหล่นทิ่มเต็มพื้นเลยนะ
หล่นถิ้มเต็มพื้นหมดเนาะ
บางคนว่าเออเสียดาย เสียดายเสียดายเฮาก็เห็นอะไรพี่น้องเพราะว่ามาเกี้ยงแล้วมันดกอะไรเนาะเฮาจะรักษามันหมดบ่ได้พี่น้องก็ต้องได้ปล่อยมันหล่นนํแต่ว่าส่วนหลายนี่เพิ่น เพิ่นคือสิอยู่ทึนเลยแหละพี่น้องเพราะเพิ่นปลูกมาหลายปีแล้วเด้เพิ่นขายสามปีแล้วเด้ตอนนี้เพิ่นขายสามปีแล้วเนาะการลงทุนของเพิ่นก็คือบ่โนดเว้าแหละ บริษัทต่างๆบริษัทที่ว่าเพิ่นเอาเบี้ยมาให้นี่ก็ คนในบ้านเพิ่นบ่ได้เสียเงินพี่น้องเนาะเขามาลงทุนให้เนาะ
อืม
ตามดินของประชาชนเขตนี้
มีแต่เรามีเนื้อที่ดินแล้วก็
อืม มีแม่น มีเนื้อที่ดินแล้วก็รักษาเบี้ยมะเกี้ยงนี่ให้ดีแล้วก็พอพี่น้องเอ้ยให้ขายได้แต่ละปีแล้วก็พอเนาะ
รักษา อืม อืม
ส่วนมะเกี้ยงอยู่ในบ้านนาหอยนี่ ประมาณสี่สิบสวนพี่น้องสี่สิบปลายเกือบห้าสิบสวนพุ่นแหละเนาะ แต่ว่าบ่โนดก็จะพามาเบิ่งสวนนี่แหละเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์อันหนึ่งเดี๋ยวบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เลาะสวนมะเกี้ยงซะก่อนพี่น้อง อ่ะย่างกันต่อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคือสิแซ่บ เออ ยังงามเนาะ อ้อเสียดายเนาะ
มันหล่นเนาะ
หล่น เบิ่งเบิ่งแกะ
น่าใช้ได้เนาะ
แกะซิม แกะซิม
เดี๋ยวๆบ่โนดจะแกะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เบิ่งคือสิแซ่บ ตะกี้ก็เห็นเขาไปขายอยู่ในสวรรค์นะ เขาใส่รถฮุนไดไปขายนะ
อืมหอมอะไรนี่ พี่น้อง แกะง่ายเลย
อืม เพิ่นก็ว่าแกะกินโลดมันบ่มีสารพิษเนาะเพิ่นว่า
อืมเพิ่นก็ว่าแกะกินโลดบ่เป็นหยัง
แต่ว่ามันยัง มันยังบ่บ่สุก เฮาก็เลยอืม
มันยังบ่ทันสุกพี่น้องมากที่ว่าเพิ่น
น่าจะเป็นเดือนหน้าบ่เดือนหน้าเพิ่นน่ะเออเพิ่นน่าจะเก็บผลผลิตเนาะ
เดือนสิบสอง ประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองพี่น้องเพิ่นจะเก็บผลผลิตขายเนาะช่วงนั้นจะมีแม่ค้าชาวขาย บ่ว่าจะอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตอยู่ในตัวเมืองวิระพี่น้อง จะมาซื้อน้ำเพิ่นเนาะ
ไก่ก็จะสิเมื่อยกิน
อืม
<laughs> ในสวน
ไก่ก็คือสิเมื่อย เอาชิมเบิ่งก่อน
ชิมดูบ่หน่อย
อืม หวานเลย
ตัวมันหล่นอยู่อะ
เยอะ
หอมเนาะ
หอม เห็นบ่พี่น้อง
อืม
มาเกียงเพิ่นนี่
มันสิออกเป็นหวานๆสมๆเนาะ
อืม ออกเป็นหวานๆสมๆนี่
อืม
อืม อืม ตัวนี้หมากหล่นนะ
เหมือนอืม
ถ้าหมากในต้นแห่งสิแซ่บกว่านี้พี่น้อง เนาะ
แต่เสียดายเนาะ โอ้โดนสิ
หล่นเต็มอยู่เนาะหล่นเต็มเลย
เต็มพื้น ถูกกกเลย
มา
เหลืองเต็ม <laughs> เหลืองเต็มดินเลย มันก็หล่นมามันก็เป็นปุ๋ยให้ ตัวนี้คือเก่า
แม่
โอ้ยางดิน ยางดินหมดมือ
มักเกี้ยง มักเกี้ยงที่ว่า หล่นมานี่นะเพิ่นจะปะไปเลยเพิ่นจะบ่ได้เก็บพี่น้องปะมันเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยให้ต้นมักเกี้ยงต่อไปเนาะ เดี๋ยว อ่าประมาณเดือนสิบสองถ้าว่าบ่โหนดมาอีกบ่โหนดจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศตอนว่าเพิ่นขายมักเกี้ยงนะเนาะ มีแม่ค้าเซาขายมาซื้อนะช่วงนั้นแหละ
อืม
มันก็สิมีบรรยากาศแบบนึงพี่น้อง
คือสิม่วนเนาะ
อืม
เพิ่นสิน่าเพิ่นสิน่าจะเอามาเกี่ยงมากองเต็มหน้าสวนเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็เวลาเฮาเข้ามาแต่วิระเนี่ยเฮาจะเห็นประชาชนเขตนี้เพิ่นจะขายมักเกี้ยง
อืมอืมแม่นแม่น
เนาะ และ บรรยากาศแบบสั้นเนี่ยอยู่ทางเหนือก็มีพี่น้องประมาณเดือนสิบสองทางเหนือก็มี
วังเวียงเนาะ
อยู่วังเวียงอยู่อ่าทางไปไซสมบูรณ์พี่น้องทางไปท่าโทมทางขึ้นเชียงขวาง
มักเห็น อืม
เฮาจะเห็นบรรยากาศแม่ค้าชาวขายเพิ่นเอามาเกี้ยงลงมาขายในช่วงนั้น นี่มาเบิ่งวิธีเพิ่นผสมเกสร นี่บ่หางผึ้ง
หึ
เห็นบ่หางผึ้ง
แม่นน่ะ
เออ
เออบ่
หางผึ้งเนี่ยพี่น้อง
อ่าบ่บอกบ่ฮู้เด้นี่นะ
อ่านี่
คิดว่าฮอปะปู
<laughs> ต้นนี้จะเป็นหางผึ้งเห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่
มีมีผึ้งอยู่บ่
แต่ว่ายังบ่มีผึ้งนี่ นี่เห็นบ่
โอ
หูหูผึ้งนี่ตัวนี้จะเป็นหางผึ้งนี่ก็คือการผสมเกสรเนาะพี่น้องการผสมเกสรของเพิ่นอยู่ในสวนนี่
้โอ้โอ้ เออ เออเด้ๆๆศูนย์ฝึกอบรมเลี้ยงผึ้ง
นี่เห็นบ่
โอ้เพิ่นสิมีสูตรมีหยังคักแน่เนาะ
เห็นบ่พี่น้อง นี่ ผึ้งนี่มันเป็นตัวนำเกสรไปผสม
อืม
กันพี่น้องเฮ็ดให้อัน หมักเกี้ยงเพิ่นนี่ได้มาตรฐานเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ยากอีกว่าสิต้องอันฉีดยาหลายพี่น้องฉีดยาเร่งดอกเร่งใบเร่งหมากเนาะเพิ่นจะเอาเอาผึ้งนี่ เนาะเพิ่นจะเลี้ยงหลายอยู่แต่ว่าบ่โนดอาจจะบ่ได้ย่างเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งหลายเนาะ
อืม บ่บอกบ่ฮู้เลยนะ
ให้เป็นตัวอย่าง ให้พี่น้องฮู้คือกันเนาะ
แบบ ผสมแบบธรรมชาติเนาะ
แม่นๆผสมแบบธรรมชาติเนาะ
ผสมเกสรอืมคักๆใช่เอิ้นหยังอู้
อืม เอา ย่างกันต่อพี่น้อง
ส้มโออ้าหล่นเลย
อู้ตัวนี้มัน ตัวนี้หล่นแล้วตัวนี้ ตัวนี้หล่น
โอ
ตัวนี้หมาก้ส้มโอพี่น้อง เนาะ ส้มโอถ้าเป็นภาษาไทยกับส้มโอคือกับลาวห้องนี่แหละนี่ตัวนี้จะเป็นหมากส้มโอ
อืม หล่นแล้วตัวนี้
มันหล่นนะ
โอ้ คักอะไรเนาะ เอาไปให้มันหล่นแล้วแหละ เก็บไปจ้ะ
เห็นบอกพี่น้องเลย
อืมคักอะไร <laughs> ซ้ำกัน
<laughs> ใหญ่สำหนาบ่โนดเลยแต่ว่ายังบ่ทันใหญ่สุดเด้อนี่นะ
เออ แม่นมันยัง
มันต้องใหญ่กว่านี้พี่น้อง
ยังบ่สุกเนาะ
พี่แหละมันก็ต้องพี่แหละเนาะตัวนี้จักสิเป็นพันธุ์หยังบ่
ซ้ำ ซ้ำมะพร้าว งามอะไร
ให้แม่นสวนเพิ่นนี่เพิ่นเปิดแล้วเพิ่นเฮ็ดป้ายชื่อพันธุ์ไว้พี่น้องเนาะ ป้ายชื่อพันธุ์แต่ละอันมักเกี้ยงมักนาวส้มโอนะแต่ละสายพันธุ์ติดใส่นี่คนมาเล่นก็สิฮู้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลัง
อืมแต่ละสายพันธุ์ติดใส่เนาะ อืม
แต่มันเป็นสวนเพิ่นซื่อๆหั้นนะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดอาจจะเฮ็ดบ่ได้ละเอียดปานนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันแม่นว่าเพิ่นว่างเนาะเพิ่นจะพาเฮาย่างเลาะ แต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกก็เลยว่าบ่ได้ย่างเลาะนำชุเฮามีแต่ชุเฮาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแบบซี้แหละ
อืม
เนาะ ก็หลายอยู่เด้ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่นหมดแล้วแถวนั้นพู
โซนน่ะบ่
เออแม่นหมดมีหมักเกี้ยงพร้อมเด้
อู้
มาหมักเกี้ยงพันธุ์นะครับมีแม่นหมดเลยสะจุย บ่าวโนดอาจจะบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะจนทั่วหมดเนาะแต่ว่าบ่าวโนดก็สิได้ถ่ายบรรยากาศประมาณนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่ายังอีกโซนหนึ่งที่ว่าเพิ่นกำลังสร้างพี่น้องบ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ
หลายเนาะ
โซนนั้นน่ะงามหลายพี่น้องเอ้ยเฮาขึ้นไปนี่โอ้ยแนมลงมาลุ่มนี่บรรยากาศจะดีพี่น้องเอ้ยคล้ายๆกับ วังเวียงพุ่นแหละเนาะเอาเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกัน น้องตอนนี้บ่าวโนดกำลังจะขึ้นไป จุดชมวิวสวนหมากเกี้ยงบ้านนาหอย ไปขึ้นไปกันเลยพี่น้องเอ้ย เป็นภูที่สูงเติบเนาะ
ปีนภูครับ
ปีนภูประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
<laughs>
ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่าวโนดกับซาจุยขึ้นมานี่
เที่ยง เที่ยงเนาะ
เที่ยงเลย
อุ๊ยตาย
มือกล้องอย่าพลาด
ขึ้นภูน้อยหน่อยหนึ่ง
โอ้โห โอ
ชิวๆบ่บ่หนวด้ เบิ่งปีนทาง
แม่ไปเบิ่ง
แพนมาทางหลัง โอ้ ตัวนั้นตัวสวนมะเกียงเฮาอยู่หลุมนั่นเนาะ
แม่น
ทางไหน แล้วขึ้นมาจุดชมวิว บ้านนาห้อย โอ้
ว้า
มีนก เย็นเนาะขึ้นมาถึงเนาะ
อากาศจะแบบนี้
ลม โอ้ โอ้ จะคือปีนภูหัวโหลน
เฮ้ยมันเที่ยงอะไรขึ้นมาเนี่ย
เออ
เที่ยงแหละพี่น้อง
แล้วอะหนดแล้วปะ
เออ
อินซี่บ่รู้แล้ว
แล้ว
โอ้ อู้ ตอนเช้าวิวงามขนาดเนาะ
เฮ้ยยังวะส่วนมัน ถ้าจอดรถไว้นี่
โอ้ สวนมะเกง
ตอนนี้บ่าวโนดก็อยู่จุดสูงสุด ของอ่าจุดชมวิวสวนมะเกี้ยงบ้านนาหอยแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างเลาะสวนมะเกี้ยงเพิ่นพี่น้องเอ้ยประมาณสองเฮกตาร์ปลายโอ้ย บ่าวโนดนี่ยอมเนาะย่างได้ด้วยเดียวพี่น้องบ่ฮอดฮอดครึ่งของสวนเพิ่นซ้ำแต่ว่าเวลาเฮาเข้าไปในสวนของเพิ่นนี่บรรยากาศจะเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องสวนมะเกี้ยงส่วนหลายนี่เพิ่นจะปลูกทางเหนือพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอ่าเขตวังเวียงเนาะ อ่าเขตทางอันเชียงขวางพี่น้องหรือว่าไซสมบูรณ์เนาะเขตนั่นเพิ่นจะปลูกมะเกี้ยงหลายพี่น้องช่วงประมาณเดือนสิบสอง จะมีขาย ตามถนนหนทางนี่ประชาชนเพิ่นจะขายแต่บ่โนดนี่ได้พาพ่อแม่พี่น้องนี่มาเบิ่งสวนมะเกี้ยงอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตก็คือก็คือทางภาคใต้ของลาวนั่นเองพี่น้องเนาะบ่โนดก็บ่คิดดอกว่าทางแขวงสะหวันนะเขตของเฮานี่นะจะปลูกมะเกี้ยงได้พี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปแล้วตื่นเต้นขนาดเนาะนอกจากสวนมะเกี้ยงแล้ว เพิ่นก็ยังมีจุดชมวิวสวนมะเกี้ยงอีกพี่น้องเอ้ย ในสวนนี่ก็คืออ่าในบ้านนาหอยนี่ในบ้านนาหอยนี่ก็มีแต่สวนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีจุดชมวิว สวนมะเกี้ยงบ้านนาหอยเด้อครับทางหลังบ่โนดนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือ สวนมะเกี้ยงพี่น้องสวนมะเกี้ยงแล้วก็สวนมันต่างๆเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิพัฒนาวางจุดบ่โนดยืนนี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่น้องแล้วก็ สามารถแคมปิ้งได้ แต่ว่าไผสิเข้ามาลิ้นเนาะสิเข้ามาลิ้นมาชมสวนมะเกี้ยงเพิ่น ก็ต้องได้ขออนุญาตนำเจ้าของสวนเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ก็คือกับบ่โนดนั่นแหละบ่โนดมากก็ต้องได้ขออนุญาตนำเพิ่นก่อนพี่น้องก่อนจะขึ้นมานี่ก่อนจะเลาะสวนมะเกี้ยงเพิ่นเนาะต้องได้ขออนุญาตก่อนพี่น้องตัวหน้าไปนี่วางนี่นี่เพิ่นจะพัฒนา ให้กลายเป็นจุดแคมปิ้งของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ วางนี่นี่ห่างจากตัวเมืองอ่าไกสอนหรือว่าตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตก็ประมาณ ร้อยปลายกว่ากิโลพี่น้องเข้ามาทางบ่อคำเมืองวิระบุรีพี่แหละเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก็ห่างจากอันบ่อคำประมาณสิบกิโลเมตรพี่น้องและเข้ามาตามเส้นทางบ้านเมืองหลวงเก่าพี่น้องเนาะจะเป็นทางถนนหนทางแดงแต่ว่าเพิ่นเกรดเรียบเข้ามาได้สะดวกสบายพี่น้อง เอา อี พี นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะถ้าว่าไปเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืม มากดติดตามบ่าวโนดเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโนดพาเลาะในเด้อครับบ๊ายบายพี่น้องเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย